สวัสดีครับ วันนี้ครับทุกคนนะครับผู้ชมผมครับเอิร์ธวิสโอเย ในวันนี้ครับเราก็ถึงกับรายการ บ้าบอคอแตก อี พี ที่หนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ครับคำขอแรกเลยนะครับ คือขอขอบคุณนะครับกับน้องที่ ถามเข้ามาคือถามแบบโอ้โหแบบเยอะเยอะเยอะมาก ห้าสิบคอมเมนต์ โห คำขอประมาณสี่สิบกว่าคำขอเลยฮะเออก็เลยโห เออทำคลิปเดียวเนี่ยเออสามารถทำแบบทำแบบช่วงบ้าบอคอแตกที่จะเป็นสิบ อี พี เนี่ยอ่ะอันนี้ฮะคือเนื่องจากว่าหนึ่ง อี พี นะเออก็จะเอาคำขอแค่หนึ่งอันนะฮะส่วนคำขอคนอื่นนะคะเดี๋ยวไปใน อี พี ต่อไปฮะอ่ะคำขอแรกครับขอว่า อันนี้สนใจมากครับกินไก่ทอดกับวาซาบิอ้าวโห ร้านเลยจะไม่ทำคิดว่าบ้านไม่มีวาซาบิไปเปิดตู้เย็นเจอซองวาซาบิที่เก็บไว้อยู่เก็บไว้นานแล้วอยู่สองซองกินซองเดียวพอ วาซาบินะฮะเป็นอาหารเป็นเหมือนกับอะไรอะมันหนาวอะเป็นของญี่ปุ่นฮะและนี่ครับ ไก่ เค เอฟ ซี มันจะจะกล้องมันจะกำหัวดิเพราะนี่ใช้กล้องหน้าถ่ายอ่ะไก่ เค เอฟ ซี นะฮะนี่อันนี้ก็เผ็ดด้วยนะชิมก่อน อืม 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 อร่อย เร็วๆไก่หอมหอม อืมไก่หอมหอมเร็วๆใครหิวมากินเหรอเออมามา อืม ไก่หอมหอม อ่ะขั้น เผ็ดอยู่ ขั้นตอนต่อมาครับเป็นการที่เออจะนำเอา วาซาบิ ใส่ในไก่นะฮะ ฉีกก่อน อุ้ยอุ้ย อ่ะ <coughs> ไก่ที่มีรสชาติที่เผ็ดนะฮะผสมกับวาซาบินิดเดียวพอนะฮะโอ้ยกินวาซาบิแล้วจะตายแล้ว อ่ะนี่ฮะ เดี๋ยว เขาเปิดนะก่อนนะอ่ะกินให้ดูนะกินแค่คำเดียวพอนะไม่ไหว เปิดน้ำก่อนครับ ไก่หอมหอม ไก่กับวาซาบิเข้ากันแล้วอืมกลิ่นแบบ หอมมันมันแบบมันสตรองมันหอมมากอ่ะ หอมยังครับ ทุกคนจะพร้อมไปกินกับเอิร์ธยังพร้อมแล้วนะ อืม อร่อย เฮ้ย เฮ้ยมันอร่อยมาก อีกคำอีกคำอร่อยอร่อย เฮ้ยมันรสชาติวาซาบิอร่อยอร่อย เฮ้ยทำไมมันมันไม่ซีว่ามันอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอร่อย อืม เนื้ออร่อย อร่อยอร่อย อืม บ้าบอคอแตกจริงครับ <laughs> เฮ้ยอร่อยอ่ะนี่คำสามได้จะกินคำเดียวเนี่ยคำสามเนี่ย อร่อยจริงว่ะ เฮ้ยมัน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 แบบมันไม่ขึ้นจมูกมันอร่อยว่ะ อืม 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 คำสามขึ้นว่ะเฮ้ยอร่อย อืม อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม